คือเราอะอยู่กองมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมตั้งแต่สิบสี่อ่ะต้องบอกแบบนี้ตั้งแต่สิบสี่แล้วก็การแต่งหน้าหรือว่าเทรนด์หรืออะไรอะมันก็วิวัฒนาการมาเรื่อยๆอย่างงี้ใช่ไหมมันก็เออเปลี่ยนเราก็เหมือนว่าจริงๆอะอยากเมาส์แหละอยากหาเรื่องเมาส์อยากหาเรื่องแชร์อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหลายคนก็คือแบบว่าแบบเคล็ดลับดาราสาวท่านหนึ่งมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าเราจะแต่งแต่เอฟเฟกต์อะแต่เราก็เห็นเพื่อนเราแต่งอะไรสวยๆเราก็เออคุยมันก็มันก็งอกออกมาจากตรงนั้น
ใช่ อืมอย่างพอเรามาเป็นบิวตี้บล็อกเกอร์หลายคนตกใจเพราะว่าบทที่เราได้รับมันสวนทางกับสิ่งที่เป็นที่เรารับ
ใช่ ใช่ มันก็ contrast แต่หลายคนก็อยากรู้อะว่าปกติเวลาเลือดปลอมพี่ล้างยังไง <laughs> หรือว่าแบบเวลาแต่งเอฟเฟกต์หน้าพังมากไหมอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วว่าเรื่องของคำว่า beauty อะมันไม่ใช่แค่แบบว่าสวย perfect อย่างเดียว บางคนก็คือกลับบ้านล้างหน้าแล้วหนูต้องทาครีมอะไรพี่ หน้าหนูแพ้หนูควรจะทำยังไงดี พี่ไปเล่นอันนั้นแล้วพี่แต่งอย่างงี้ทั้งหน้าพี่ไม่แพ้หรอคะอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่ว่าที่ผ่านมามีคนมาถามเยอะเหมือนกัน
ใช่มีคนมาถามมีคนมาถามเยอะรวมถึงวัยสี่สิบรุ่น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 อย่างเงี้ยคือเดี๋ยวนี้มันก็มีครีมแบบเยอะแยะมากมายในท้องตลาดใช่ป่ะแล้วก็คือวัยเราอ่ะมันเป็นวัยคือจริงๆทุกคนน่ะอยู่ในอยู่ในวัยที่มีทุนทรัพย์จะจ่ายแต่ไม่รู้จะจ่ายกับอะไรมันเยอะไงแล้วก็เดี๋ยวนี้ครีมแต่ก่อนตอนเราเด็กๆมันก็มีสักสองสามตัวก็หรูแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้คือแบบ
กับอะไร เป็นทาง
เยอะสุดๆเลยอย่างเงี้ยค่ะก็จะเออเหมือนเริ่มถามกัน
แล้วเราโปรเชี่ยวชาญแล้วใช่ไหม
ก็จะแนวแนวกอบกู้ผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะแนวกอบกู้ผิวคือจริงๆคิดว่าทุกคนอาจจะยังไม่รู้จักเป้ยปานวาดที่อายุไล่ๆกันแต่ว่า
ใช่ เออ
อ๋อเหรอ
เป้ยเขาเป๊ะมาเลยไงเออเป้ยเขาเป๊ะมาเลยแบบว่าอาจจะแบบว่าเลยเอ้ยประมาณพี่ทรายก็น่าจะโอเค
อ่า อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราอยากจะแบบเล่นบทที่มันสวยๆไปเลยมั้ย
อยากพูดเร็วมากใช่ไหม
อยากสวย
อยาก
ก็ไม่หรอกคือมีความรู้สึกว่าถ้าถ้าสวยมันจะดูสบายขึ้นมันมันจะเหมือนได้อยู่ห้องแอร์นึกออกไหมเออแต่ว่า
อ๋ออ๋ออ๋อดูสุขภาพดี
ใช่แต่ว่าเราเห็นแบบว่าเออคนที่เขากว่าเขาจะต้องสวยอ่ะคือเขาก็นานนะเขาก็ต้องแบบเขาก็ต้องผมเขาก็ต้องหุ่นใช่ไหมเขาก็ต้องไปยิมเขาก็ต้องคุมอาหารเขาก็ต้องอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออลำบากนิดหน่อยแต่สบาย
อ่าต้องคิว
จริงๆพี่สายมีเคย request คนที่เขามาดิวเราไหมว่าอยากเล่นบทสวยๆอยากเล่นบท
อยากเล่นบทสวยบ้าง
อยากเป็นเป้ยปานวาดหรือว่าอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆนะเออแบบว่าความฝันอยากเป็นอะไรอยากเป็นเป้ยปานวาดค่ะอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าพี่เป้ยสวยผมหนาแบบทำเล็บทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าเคยเคยเหมือนว่าเหมือนมีฉากสวยๆเล็กๆสั้นๆอ่ะเรายังรู้สึกแบบเหนื่อยว่ะ
อ่า
มันเหนื่อยอ่ะมันมันนะไม่ชินอ่ะแต่ว่าจริงๆแล้วโดยความเป็นนักแสดงอ่ะไอ้เล่นอะมันต้องเล่นให้ได้ทุกบทแหละเพียงแต่ว่าเอาวะคือถ้าแบบว่าถ้ามาทางเยินอ่ะก็ไม่มีใครเกินเราเราก็เราก็ไปทางนี้เลยแล้วกัน
อ่า อ๋อเราก็กินเรียบเหรอ
เออเราก็กินเรียบอยู่เดี๋ยวคือขอให้พังไว้ก่อนเนี่ยก็ได้
แสดงว่าที่ผ่านมาก็ยอมรับว่าเป็นคนสวยแล้วมันเหนื่อย
เป็นคนสวยแล้วมันเหนื่อยอะมันเหนื่อยจริงๆแต่ก็อยากอยู่
แต่อยากสวยไหม
<laughs> ผู้หญิงอ่ะมันก็นิดนึงหรือเปล่า
จริงๆพี่สายพอเราพูดพี่สายเป็นบิวตี้บล็อกเกอร์หลายคนก็รู้สึกว่าเป็นจริงเหรอหรือว่าเป็นแค่
จริงๆจริงๆจริงๆไม่
อย่างเงี้ย
เป็นแกง
แกงไม่แกง
นี่ไม่เชื่อ
ไม่แกง
ไม่เชื่อใช่ไหมทาครีมอยู่นะคะเออครีมก็ทา
อ๋อ ไม่ แล้วแล้วมันพออย่างเงี้ยมันมีงานแบบทางเนี้ยติดต่อมาเยอะ
มีคุยกับโมต้องนั่ง
มี
เยอะเลย
เคียงข้างโมเมเลย
มีอย่างอย่างที่บอกว่า
โล โอ
คือ
้
หลายคนตรงตรงเนี้ยคือแบบเด็กกว่าเราก็อาจจะไม่รู้ว่าในวัยในวัยเดียวกับเราอ่ะทุกคนก็ยังมีความที่แบบบางคน มีลูกตอนสามสิบใช่ป่ะสี่สิบลูกโตแล้วว่างแล้ว
เออ
ทำอะไรดีเออหันมาบัมหันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแล้วก็คือยิ่งหลายๆคนอ่ะเหมือนเขาโตมารุ่นรุ่นเดียวกับเราอ่ะแล้วคือแบบว่าโตมาเฮ้ยอีนี่ยังอยู่อีนี่ยังอยู่มันยังไหวมันยังได้แบบมันคืออะไรมันยังไงมันทาอะไรมันกินอะไรอะไรประมาณอย่างเงี้ย
แสดงว่าเราต้องทดลองทุกอย่างตอนตอนนี้
ใช่ก็คือก็ก็เลยเหมือนว่าแต่จริงๆไซก็ทำตัวแบบปกติอะค่ะอ่ะแล้วมันก็มีช่วงที่เหมือนเราเคยน้ำหนักมากกว่านี้แล้วเราก็ลดน้ำหนักได้ทุกคนจะมาขอเคล็ดลับอันนี้เยอะ
อ่า
เยอะมากเพราะในวัยนี้เนาะมันจะเริ่มมีความแบบทำยังไงต้องอะไรอะไรแบบนี้ค่ะ
เป็นไงบ้างกับการมีงานจ้างสาย beauty เข้ามา
แรกๆเขินมาก
นั่งต้องนั่งต้องนั่งติดกับโมเม
ไม่ชิน
ตรงนั้นติดกับเออโมเม
อย่างเงี้ย
โมเมช่วยเหลือดีมาก
อ่ะมันยังไงมันไงพอเราออกงานจ้าง
โมโมเมก็จะแบบเพื่อนยิ้มเพื่อนเพื่อนยิ้มแต่อย่าเพิ่งโฟกัสยิ้มยิ้มบางๆยิ้มไปทั่วๆเออเออเออยิ้มยิ้มธุรกิจไปไปทั่วๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วตาก็ไม่ค่อยเห็นเงี้ย
อ๋อ ธุรกิจอ่ะ เออ
เออหรือแบบเขาเขาเขาทำอะไรนะสวอต
ทาอาเท
ลอง
สีอะ
สวอตสวอต
test test test
สวอตสีแล้วก็แบบ
ว่าอะไรแล้ว
สีอะไรวะ
เออ
เสียว
อะไรอย่างเงี้ยสีสีอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะมีแต่หลังๆโอเคหลังๆดีขึ้นเพราะว่าทุกคนก็จะแบบ คืออย่างเรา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 ไปเราไม่สามารถจะคล่องแคล่วแบบถือ
อ่าอ่า
อ่า
เธอเรามีมาอะไรอย่างเงี้ยเราจะทำไม่เป็นไงอะทุกคนก็จะให้อภัยเออทุกคนก็จะให้อภัยว่าพี่ทรายนั่งตรงนี้นะ
ไป influ อย่างนั้นไม่ได้
<laughs> แล้วก็เดี๋ยว
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
เออเดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรประมาณอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้คือเริ่ม hap เริ่มเข้าที่เข้าทางละ
เข้าที่เข้าทางแล้วเข้าที่เข้าทางแล้วเข้าใจแล้วว่าแบบว่าอ๋อจริงๆแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าที่เข้าที่เข้าทางอ่ะเพราะว่าสำหรับ follower ทุกคนด้วยค่ะคือเหมือนเหมือนเขาถามจนเราเริ่มเข้าใจว่าคนอยากรู้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงลูกค้ารวมถึงสปอนทุกท่านก็คือแบบพี่ทรายมันต้องมันอย่างนี้มันอย่างนี้ของหนูมันเป็นอย่างนี้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารัก
แสดงว่าจริงๆพื้นฐานเราเป็นคนรักสวยรักงาม
มันมากับมันมากับความเป็นผู้หญิงแหละ คือมันเป็นความรับผิดชอบในหน้าที่ด้วยเพราะว่าถ้าสมมติว่าหน้าพังไปกองแล้วไปแต่งให้พังยิ่งขึ้นมันก็จะยิ่งเออมัน
พังเข้าไปใหญ่
ยิ่งไปกันใหญ่
ก็จะยิ่งพังเข้าไปใหญ่อะไรอย่างเงี้ยถือว่าให้เกียรติให้เกียรติคนทำงานเพราะว่า เราไม่ได้ต้องแบบไปหนักไปร้อนเท่าเขานึกออกไหมแค่การแบบนอนให้พอแล้วถนอมหน้ามาให้เขาทำร้ายมันอะก็ก็ก็จะยังดีกว่า
มันก็โอเคแล้ว
อืมจริงๆเคยอยากถามลูกค้าไหมครับว่าเพราะเรารับบทที่เป็นโหดๆอย่างเงี้ยแต่งานที่เราออกเป็นความสวยความงาม
ถามถามเขาก็บอกว่ายิ่งดีเลยเพราะว่ายิ่งเห็นว่ามัน contrast
อ๋อ
มันมันเปลี่ยนได้ได้จริงๆอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าอันนี้พี่ล้างหน้าเราหรือเปล่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าถามอย่างนั้นเราก็จะ
อ่า
ไม่มีแต่ยังไม่เคยมีใครถามแบบนั้นเขาบอกว่าอุ้ยพี่ทรายจริงๆแบบว่าเออเออเออมันมัน
อ่า เออ เออ อันนี้ก็เรียกว่ามาถูกทางงานได้ไปถึงสิ้นปีแล้วงั้น
ถือว่ามาถูกทางใช่ใช่ก็คือก็ก็จะมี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 ไปเรื่อยๆมีไปเรื่อยๆจริงๆค่ะ
ตอนนี้คิวยาวแค่ไหนแล้วคะกับการ มี
ผลิตภัณฑ์ที่เรามารีวิวประมาณพันกว่าตัว
มันอุ๊ยสาธุสมพรปาก เฮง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 เพราะว่าเพราะว่าถ้าอย่างดูในดูในเอ่องานทรายอะทรายไม่ได้ว่าแต่งหน้าเข้มหรือแต่งหน้าจัดใช่ไหมบทเรามันจะเป็นบทแบบ คุณแม่คุณพี่อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าโอเคแต่งหน้าได้แล้ว แต่งหน้าเองเป็นแล้วค่ะ แล้วก็ทาครีมเป็นรู้แยกแยะได้ ไม่งงไม่หยิบผิดไม่หยิบถูกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าสุดท้ายพี่ทรายแนะนำครับวัยสี่สิบต้องทำยังไงบ้าง
วัย สี่สิบ นะคะ เน้นเรื่องของความชุ่มชื้นให้ถึงค่ะ ค่ะ อย่าคุมมันอย่างเดียวค่ะ วัยเราฮอร์โมนหมดสิวไม่ค่อยขึ้นแล้วนะคะ ทาครีมกันเยอะๆค่ะ
เอาเอาทำมีมีท่าประจำตัวหรืออะไรเงี้ยเราเป็นบิวตี้บล็อกเกอร์มันต้องมีท่าประจำตัว
เอาไม่มีอะไรอะค่ะ ไม่มี
อ้าว
อ่ะฝากหน่อยฝากหน่อยใครสนใจอยากจะไปติดตามยังไงคะ
ก็ผิวเด้ง
สนใจติดตามได้นะคะที่เพจ ไอ ดี อาร์ Review นะคะ ก็จะมีจะมีทรายนี่แหละ พร้อมกับผลิตภัณฑ์ทิปส์ต่างๆ ทั้งเรื่องของการดูแลร่างกายด้วยและดูแลน้ำหนักด้วย แล้วก็ผิวพรรณด้วยนะคะ รวมถึงมีแมวด้วยค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ของศิลานะครับ